มีโยมคนหนึ่ง มาปฏิบัติธรรม ช่วงเข้าพรรษานะที่วัดแห่งหนึ่ง ก็อยู่ได้ประมาณเดือนเศษ ก็มาปรึกษาว่าที่วัดของตน ไม่ค่อยมีบรรยากาศ แห่งความเป็นมิตรเท่าไหร่ เขาใช้คำว่า บรรยากาศแห่งความเป็นกัลยาณมิตร ก็คือว่าต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ เช่น มาทำวัดเสร็จก็ พอเสร็จก็ ต่างคนต่างขึ้นกุฏิ ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรร่วมกัน บางคนมีปัญหาก็ เก็บไว้ในใจ ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ก็เลย ไม่ค่อยมีความสุขกับการปฏิบัติ รู้สึกเหงานะ เคว้งคว้าง ก็เลยบอกเขาไปว่า ไอ้สิ่งแวดสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะมันไม่สำคัญเท่ากับว่าเราดูใจของเราเอง ดูใจรักษาใจของเราให้เป็นปกติ คนอื่นจะไม่เป็นมิตร อย่างไรก็ตาม อันนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า เราเป็นมิตรกับตัวเองหรือเปล่า ที่จริงถ้ามองให้ดีนะ ไอ้การที่ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้มารบกวน ไม่ได้มารังควานเรา ไม่มีคนมาต่อว่าด่าทอเรานี่ก็น่าถือเป็นโชคดีนะ เขาอยู่ของเขาไปนะเขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรา น่าจะมองว่าเป็น ความโชคดีด้วยซ้ำ เพราะบางคน นะ ไม่ได้อยู่เปล่าๆนะ ก็มีคนมาต่อว่ามีคนมา ตำหนิติเตียนอยู่ อันนั้นสิ น่าจะทุกข์มากกว่า ไม่มีใครมายุ่งกับเราก็ดีแล้วนะ พูดไปอย่างนี้เขาก็ ตอบมาว่า ก็เห็นด้วยนะในบางส่วนแต่ว่า เขาก็ถามต่อไปว่าถ้าเช่นนั้นกัลยาณมิตรมีไว้ทำไม กัลยาณมิตรมีไว้ทำไม ที่ถามเช่นนี้ก็เพราะว่า เธอรู้สึกว่าใน วัดที่เธออยู่เนี่ยมัน ไม่ค่อยมีความเป็นกัลยาณมิตรเท่าไหร่ หมายถึงว่าไม่ค่อยได้มีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน นะ ต่างคนต่างอยู่ ถ้าเช่นนั้นกัลยาณมิตรมีไว้ทำไม ก็ตอบไปว่ากัลยาณมิตรเนี่ยมีไว้เพื่อให้เราพึ่งตนเองได้ นะ ถ้าเราพึ่งแต่กัลยาณมิตร จนพึ่งตัวเองไม่ได้ แสดงว่าใช้กัลยาณมิตรไม่ถูกแล้วนะ นี่สำคัญนะ พระเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ นะ หมายความว่า หน้าที่ของกัลยาณมิตรก็คือช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยได้เข้าสู่ การปฏิบัติ แต่สุดท้ายเนี่ย เราก็ต้อง พึ่งตัวเองให้ได้นะ หน้าที่ของกัลยาณมิตรเนี่ยก็คือช่วยให้เราพึ่งตัวเองได้ นะไม่ใช่พึ่งแต่กัลยาณมิตรนะ มีอะไรก็ คาดหวังว่าเขาจะมาช่วยเราอย่างโน้นอย่างนี้ หรือถ้าเขาไม่ ไม่หรือถ้าไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือเรานะก็ เป็นทุกข์ เขาก็ถามต่อไปว่าแล้ว การพึ่งพาแต่กัลยาณมิตรเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะ ที่ถามนี้เพราะว่าอาตมาบอกเขาไปว่าเนี่ยคนเราถ้าพึ่งพาแต่กัลยาณมิตรนะแต่ ไม่รู้จักพึ่งพาตัวเองเสียทีเนี่ยนะก็เท่ากับว่าใช้กัลยาณมิตรไม่ถูกต้อง พึ่งพากัลยาณมิตรหมายความว่าอย่างไรนะ พึ่งพาแต่กัลยาณมิตรหมายความว่าอย่างไงก็หมายความว่า ไปไหนไปไหนไม่อยู่อยู่ไหนก็ตามเนี่ยนะถ้า ไม่มีกัลยาณมิตรเนี่ยก็รู้สึกเหงารู้สึกว้าเหว่เนี่ยอันนี้แสดงว่าเราไปพึ่งพาเขามากไปละ นะ จะอยู่ไหนก็ต้องมีกัลยาณมิตรนะ ถ้าไม่มีกัลยาณมิตรจะรู้สึกเคว้งคว้างเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างเนี่ย อันนี้มันเป็นสัญญาณว่าเรา ไปมัวพึ่งพาแต่กัลยาณมิตรจนลืมพึ่งพาตัวเอง หรือว่าเวลามีปัญหาอะไรก็คิดแต่จะให้กัลยาณมิตรช่วย มีปัญหาอะไรก็คิดว่าคิดอยากจะให้เขาแก้แต่ว่าเราไม่คิดที่จะแก้ตัวเราเอง หรือไม่คิดที่แก้ที่ใจของเรา อันนี้เรียกว่าพึ่งพาแต่กัลยาณมิตรนะ อันนี้เป็น เป็นปัญหานะของคนจำนวนไม่น้อยนะ รวมทั้งนักปฏิบัติธรรมด้วยนะ ก็คือว่า เวลาอยู่ไหนนะก็ มักจะมีความคาดหวัง ว่าคนนั้นคนนี้หรือว่าหมู่คณะนะ จะดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะจะเพียบพร้อม จะมีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะ จะพูดจาไพเราะนะหรือว่า มีความเอาใจใส่นะ แต่พอเจอสิ่งแวดล้อมหรือเจอผู้คนที่ไม่ได้เป็นไปดังใจเนี่ยก็ทุกข์ ที่ทุกข์ก็เพราะว่าลืมดูใจตัวเอง นะ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะรักษาใจตัวเอง อย่างที่บอกไว้นะสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ตามก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า เราดูใจเรารักษาใจของคนของเราหรือเปล่า จะไปมัวมองคนอื่นอย่าไปมัวคาดหวังคนอื่น นะจนลืม นะหน้าที่ของเราเอง คนอื่นเขาจะไม่เป็นมิตรกับเราอย่างไรนะ อันนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเป็นมิตรกับตัวเราเองหรือเปล่า คนที่ไม่เป็นมิตรกับตัวเองนะ เวลาอยู่คนเดียว หรือว่าอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เขาไม่สนใจ ไม่ใยดีอะไรกับเราเลยเนี่ยก็จะรู้สึกเหงารู้สึกเคว้งคว้างเนี่ย ก็แปลกนะผู้คนเรียกร้องให้คนอื่นมาเป็นมิตรกับเรา หรือมาเป็นกัลยาณมิตรของเรา แต่กลับไม่เป็นมิตรกับตัวเอง นะ อันนี้มันแสดงว่าเนี่ย ไปมองคนอื่นไปคาดหวังคนอื่นนะจนลืมหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราอย่างแรกคือเป็นมิตรกับตัวเองให้ได้ นะ ไม่ใช่แค่ดูแลร่างกายของเราเท่านั้น คนส่วนใหญ่ก็เอาแต่ดูแลร่างกายของตัวเอง ดูแลให้สวยให้งาม ดูแลไม่ให้หิว ไม่ให้ปวดไม่ให้เมื่อย ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ป่วย นะ ไม่ให้หิวไม่ให้ร้อนนะ อันนี้มันก็เป็นหน้าที่นะแต่ว่าหน้าที่เราไม่ได้มีแค่นั้นอันนี้มันเป็นแค่หน้าที่อย่างเดียวคือหน้าที่ต่อร่างกาย เรายังมีหน้าที่ต่อจิตใจด้วยนะ คนที่จะเป็นมิตรกับตัวเองเนี่ยก็ต้องดูแลเอาใจใส่จิตใจ รักษาใจไม่ให้ ความทุกข์มันมา บีบคั้นเผาลน นะจิตใจของเรา แต่ถ้าหากว่ามองข้าม ไม่สนใจตรงนี้ไปนะ มันก็จะมัวแต่เรียกร้อง คาดหวังจากคนอื่น มาเป็นมิตรกับฉันนะมาดูแลฉันดีๆนะ มาให้กำลังใจฉันนะ อ่า แต่ว่า จิตใจตัวเองกลับไม่สนใจกลับไม่รักษา อีกคนหนึ่งมาปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติธรรมที่นี่แหละ ก็ตอนปฏิบัติธรรมก็ สบายใจดีนะ เพราะว่าไม่ เพราะว่าห่างไกลจากบ้านนะที่บ้านเนี่ย ก็มีปัญหา ผู้คนก็ไม่ค่อยเอื้อเฟื้อเท่าไหร่นะคนในบ้านนะ มาปฏิบัติธรรมที่นี่เจ็ดวันก็สบายนะ ไม่มีเรื่องอะไรที่จะมาทำให้ รู้สึกรำคาญ หรือว่า หนักใจ แต่พอกลับไปบ้าน ถึงบ้านแค่วันสองวันนี่ก็ก็บ่นแล้วว่าสิ่งแวดล้อมยังเหมือนเดิมนะ สิ่งแวดล้อมยังเหมือนเดิม เรื่องปัญหาเก่าๆก็ยังมีอยู่ ก็เลยบอกเขาไปว่าเนี่ย ไอ้สิ่งแวดล้อมมันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ หรือสิ่งแวดล้อมมันจะเหมือนเดิมยังไงก็ ไม่สำคัญนะ สำคัญว่าใจเราเหมือนเดิมหรือเปล่า นะ ใจเราใหม่กว่าเดิมไหม ใจเราแตกต่าง กว่าตอนที่ อยู่ที่บ้านหรือเปล่าก่อนจะมาปฏิบัติ ไม่พอใจที่สิ่งแวดล้อมยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่ากลับไม่พยายามทำให้ใจของตัวเองเนี่ยนะมันเป็นใจที่ใหม่ นะไม่พอใจที่สิ่งแวดล้อมที่บ้านยังเหมือนเดิม แต่ไม่ได้ดูใจว่าใจเราเนี่ยมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ไอ้สิ่งแวดล้อมที่บ้านเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยากนะ แต่ว่าใจเราเนี่ยนะมันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่า แต่คนก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจิตใจนะ อยากจะให้อยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมอยากจะให้สิ่งแวดล้อม ผู้คนที่บ้านเขาเปลี่ยนแปลง กลับมามีน้ำใจกลับมามีความเอื้อเฟื้อ นะ อันนี้หวังเกิน หวังเกินจริงไปนะ แล้วก็ไปคาดหวังในสิ่งที่ มันเป็นไปได้ยาก นะ ไอ้หน้าที่ที่เราควรจะทำ กับตัวเองนะไม่ทำ กลับไปเรียกร้องให้คนอื่น ไปคาดหวังให้คนอื่นนะเปลี่ยนแปลง ถ้าใจเราใหม่เสร็จแล้วเนี่ยนะ ไอ้สิ่งแวดล้อมมันจะเก่ายังไงหรือมันจะแย่กว่าเดิมยังไง มันก็ไม่ทุกข์นะ ผู้คนเนี่ยมักจะเรียกร้องแต่จะให้คนอื่นเปลี่ยนแปลง แต่ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ที่จริงมาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้โอกาสแล้วนะ ได้โอกาสได้ช่องทางเห็นลู่ทางที่จะ เปลี่ยนแปลงนะ ตัวเองเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่ใจก่อนใจตัวเอง นะ เช่นมีมุมมองที่ใหม่ขึ้นเออ หรือว่ามีจิตใจที่ รู้ทันนะโทสะรู้ทัน อาการกระเพื่อมที่มันเกิดขึ้นเวลาเจอสิ่งแวดล้อม ที่ไม่ถูกใจนะ เวลามันเกิดความไม่พอใจขึ้นเห็นใจ เห็นความยินร้ายนะ ไม่ปล่อยให้ความยินร้ายมันลุกลามกลายเป็นความหงุดหงิดกลายเป็นความโกรธนะ การปฏิบัติธรรมมันต้อง ก่อให้เกิดประโยชน์แบบนี้กับเรานะก็คือว่า ทำให้เราเนี่ย มีใจที่ใหม่ ทำให้เราเนี่ยสามารถจะเป็นมิตรกับตัวเองได้ นะ ทำให้เราเนี่ยสามารถจะพึ่งตนเองให้ได้นะ ไม่ใช่เอาใจไปผูกติดอยู่กับสิ่งแวดล้อม คอยคาดหวัง กัลยาณมิตร อยากให้คนอื่นเป็นกัลยาณมิตรกับเราแต่เราไม่เป็นกัลยาณมิตรกับตัวเอง อันนี้มันก็ไม่เข้าท่านะ ที่จริงหน้าที่ของกัลยาณมิตรเนี่ยนะอย่างที่บอกไว้แล้วคือ มันต้องช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะพึ่งตนเองได้ หลายคนเนี่ยพอเจอกัลยาณมิตร เจอคนดีๆ เจอเพื่อนที่ดีเจอครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วเนี่ยกลับเป็นโทษนะ ก็คือพึ่งพาเขา ติด ติด กัลยาณมิตร ถ้าไปที่ไหนที่ไม่มีคนดีๆไม่มีคน ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่มีคนที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยอันเนี้ยทุกข์แล้ว คำว่ายึดติดเนี่ยไม่ว่ายึดติดอะไรก็ตามเนี่ยมันมีข้อเสียหรือมันไม่ดีทั้งนั้นนะ ติดสุขก็ไม่ดีติดสบายก็ไม่ดี ติดกัลยาณมิตรก็ไม่ดี นะ แต่ว่า คนก็มักจะติดนะเพราะว่า พอเจอคนดีๆเข้าก็ชอบนะ พอเจอเจอคนที่เอื้อเฟื้อไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เพื่อนร่วมปฏิบัตินะเขาดี เราก็พลอยติด นะ แต่ถ้าไม่ไม่เจอคนอย่างนั้น ในชุมชนอื่นในวัดอื่นก็ไม่สบายใจนะ อันนี้เรียกว่าใช้กัลยาณมิตรไม่ถูกต้องนะ ก็คือว่า ไม่รู้จักพึ่งตนเองสักทีนะ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วไว้นานแล้วนะว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน นะ พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วใหม่ๆก็ต้องพึ่งพาก่อน นะตอนเด็กๆเราก็ต้องพึ่งพาพ่อแม่ นะพ่อแม่ก็ทำให้เรา เดินได้ ทำให้เรา สามารถที่จะ ช่วยตัวเองได้นะ ทีแรกก็ช่วยตัวเองเล็กน้อยๆนะตอนหลังก็ ทำอย่างอื่นได้มากขึ้น มีครูบาอาจารย์ช่วยทำให้มีวิชาความรู้ ก็ทำให้สามารถที่จะทำมาหากินด้วยตัวเองได้ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องพึ่งตัวเองเพราะพ่อแม่ก็ต้องจากเราไปในที่สุด ครูบาอาจารย์ก็ต้องตายจากเราไปในที่สุด หน้าที่ของเราคือ พึ่งตัวเองให้ได้ ไม่ใช่แค่พึ่ง รายได้ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเท่านั้น แต่รวมถึง การพึ่งในเรื่องความสุขด้วย ก็คือ มีสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ นะ ไม่ต้องมีคน มาเอาเอาใจอยู่รอบๆนะไม่ต้องมีเพื่อน นะที่พูดดีทำดีกับเราก็ได้ ก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ การเป็นมิตรกับตัวเองให้ได้เนี่ยสำคัญมากนะ จะไปในที่ที่มีกัลยาณมิตรนะอันนี้ก็ดีอยู่นะพุทธเจ้าก็ตรัสไว้นะว่าการอยู่ในประเทศอันสมควรข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ประเทศอันสมควรคือประเทศที่มีกัลยาณมิตรนะมีเพื่อนมีคนเอื้อเฟื้อเกื้อกูลมีครูบาอาจารย์ นะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ เราก็ต้องเติบโตนะ ไม่ใช่เป็นยังเป็นเด็กเหมือนเดิม เมื่อเราเติบโตก็คือเรา พึ่งตัวเองได้นะ เป็นมิตรกับตัวเองได้ และเป็นเรื่องสำคัญนะการเป็นมิตรกับตัวเองเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีที่พึ่งพาอาศัย นอกจากตัวเอง จะไปคาดหวังให้ใครต่อใครมาเป็นมิตรกับเรามาเอื้อเฟื้อกับเราเนี่ยอันนี้มัน เป็นความหวังลมๆแล้งๆเพราะว่า คนเหล่านั้นในสุดก็ต้องตายจากเราไป ส่วนคนใหม่ที่จะมาแทนที่ก็อาจจะไม่เป็นมิตรกับเรา อย่าว่าแต่คนอื่นเลยนะ ต่อไปร่างกายนี้ ร่างกายเนี่ยนะมันก็จะกลับ มาเป็นศัตรูกับเรา มันจะไม่เป็นมิตรกับเราแล้วล่ะ ในอนาคตนะ นะ ตอนที่ ร่างกายนี้มันมีโรคมีภัยเนี่ยนะ ไอ้ที่เคยให้ความสุขกับเรา มันก็จะกลายเป็นให้ความทุกข์ให้ความเจ็บปวดกับเรา ไอ้คนที่ไปคาดหวังมิตร จากคนรอบตัวนะ มักจะลืมไปว่าสักวันหนึ่งไอ้ร่างกายนี้เนี่ย มันก็จะไม่เป็นมิตรกับเรา เมื่อวาน ก่อนที่จะมากลับมาที่นี่ก็ไปเยี่ยมโยมคนหนึ่งที่ บ้านตารินทอง เป็นมะเร็ง ระยะสุดท้าย ก่อนเข้าพรรษายังใส่บาตรอยู่เลย ผ่านไปแค่เดือนเศษนี่ป่วย อยู่ในระยะสุดท้าย นอนซม แต่ว่าปวดนะปวดปวดที่ท้อง นะ ร่างกายก็แย่ ก็ทนอยู่ในสภาพนี้เนี่ยเป็นเดือนแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนก็เรียกว่ากำลังจะตาย อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ ในโลกนี้ ก็คือ ป่วยด้วยโรคร้ายแล้วก็ค่อยๆตายทีละนิดทีละนิด มันจะมีความเจ็บปวด คอยบีบคั้นนะทิ่มแทงจิตใจ ไอ้ร่างกายเนี่ยนะที่เคยพาเราไปเที่ยว เคยพาเราไปกินของอร่อยพาเราไปฟังเพลงพาเราไป ดูหมอลำดูหนังดูละคร พาเราไปเที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ย วันดีคืนดีมัน กลับแปรเปลี่ยนไป เป็นเสมือนหอกข้างแคร่ของเรา นะ เป็นที่มาของความเจ็บความปวดความทุกข์ทรมาน บางคนไปมองว่าร่างกายมันทรยศกับฉันแล้วเนี่ย นะเคยให้ความสุขกับฉันตอนนี้มันกลายมาเป็น เป็นศัตรูกับฉันซะแล้ว อันนี้คือความจริงนะที่ทุกคนต้องเจอ งั้นถ้าเราไม่รู้จักที่จะ เป็นมิตรกับตัวเองโดยเฉพาะการรักษาใจให้ดีเนี่ยนะ ไปคอยเรียกร้อง ความเป็นมิตรจากคนนั้นคนนี้ สุดท้ายเนี่ยแม้กระทั่งร่างกายนี้ก็จะหวังความเป็นมิตร จากมันไม่ได้นะ ที่จริงร่างกายมันก็ส่งสัญญาณอยู่เป็นระยะระยะนะ เช่นเวลาเรานั่งนานๆเนี่ยมันก็ปวดก็เมื่อยบางคนปวดเมื่อยจนทนไม่ได้ บางทีมันก็ปวดหนักปวดเบา นะ นี่มันส่งสัญญาณมาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว นะ แต่หลายคนก็คิดว่าไม่เป็นไรนะปวดเมื่อยฉันก็ขยื่นขยับเดี๋ยวก็หาย ปวดหนักปวดเบาก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็หาย ปวดหัวตัวร้อนกินยานะ คิดว่าจัดการได้ นะ แต่ลืมไปว่ามาถึงจุดหนึ่งนะ มันจะปวดตลอดเวลา จะขยื่นขยับไปไหนมันก็ความปวดมันก็ตามไป นะ จะมาวัดมันก็ตามมาถึงวัดในความปวดเนี่ย ไม่ใช่ว่า เจอคนไม่ชอบ ที่บ้านเราก็หนีมาวัดอันนี้สบายใจ เจอคนไม่น่ารักที่วัดนี้ก็ย้ายไปวัดอื่น สบายใจหนีได้นะ แล้วทุกคนก็ใช้วิธีหนีอย่างนี้ตลอดนะ เวลาร่างกายมันเจ็บป่วยก็เอากินยาหายนะแต่มาถึงจุดหนึ่งนะ ไอ้สิ่งที่ไม่ถูกใจไม่พอใจเนี่ย เราหนีไม่พ้นนะ จะย้ายไปไหนจะหนีไปจากบ้านมาวัดหนีจากวัดไปบ้าน หนีข้ามประเทศไอ้ความปวด ความทุกข์ทรมานก็ยังตามติดตัวไป เพราะมันเกิดขึ้นกับกายแล้ว แล้วทีนี้ทำยังไงอ่ะ ไอ้ความทุกข์ทรมานมันตามเราไปตลอดเลย ถึงตอนนั้นแหละต้องอาศัยใจแล้วล่ะ อาศัยใจเนี่ยถ้าเรามีใจเป็นเพื่อนเราฝึกใจเสมอนะ แม้กายมันจะปวดยังไงใจก็ไม่ปวด นะต้องให้ต้องระวังนะต้องคิดอยู่เสมอนะอย่าประมาท นะ จะไปเรียกร้องให้อะไรต่ออะไรมันถูกใจเรา นะ เป็นมิตรกับเราเนี่ยนะ ถ้าตรงไหนไม่เป็นมิตรเราหนีไปหาที่ที่เป็นมิตรเนี่ย คนนี้ประมาทมากเลย เพราะว่าในที่สุดแล้วหนีไม่พ้นนะ เพราะว่าไอ้ความไม่เป็นมิตรเนี่ยมันตามติดเราไปตลอดเพราะมันไอ้ร่างกายนี่มันกลายเป็น นะเป็นศัตรูเราไปซะแล้วจะว่าเขาเป็นศัตรูก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาของเขาแล้ว มันเหมือนบ้านที่แข็งแรงแล้วสักวันหนึ่งมันก็ต้องผุพังไป ที่จริงน่าจะสงสารเขาเห็นใจเขานะเพราะว่าเขาก็รับใช้เรามานาน แทนที่จะเกลียดโกรธร่างกายนี้นะที่มันกลายมาเป็น เป็นตัวทุกข์นะ หรือสร้างความทุกข์ให้กับเราต้องสงสารเห็นใจ แล้วก็ขอบคุณเขา อย่างที่พูดไปเมื่อวานนะเขาจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเขาหน้าที่เราก็คือ ตอบแทนบุญคุณเขากตัญญูรู้คุณเขา ร่างกายนี่มันเคยเคยดีกับเรามาก่อน แล้ววันหนึ่งหรือในวันข้างหน้ามันจะไม่ดีกับเรา นะ เหมือนพระที่พูดเมื่อวานเนี่ย ตอนหลังก็สึกไปกลายเป็นขี้เหล้า นั่นเป็นเรื่องของเขานะ ไอ้ร่างกายนี่ก็เหมือนกัน วันดีคืนดีมันกลายเป็น กลายเป็นมะเร็งนะ กลายเป็นโทษซะแล้ว ก็อย่าไปโกรธเขามันเป็นเรื่องของเขา หน้าที่เราคืออะไรหน้าที่เราคือ ขอบคุณเขานะสำนึกในบุญคุณของเขา แผ่เมตตาเขาไป อันนี้เป็นหน้าที่ต่อกายนะอย่าไปเกลียดเขา ขณะเดียวกันก็ ทำหน้าที่ต่อใจเราด้วยคือรักษาใจ นะอย่าให้ทุกข์นะ กายจะทุกข์ยังไงใจก็ไม่เจ็บไม่ปวด เนี่ยต้องฝึกนะ จะทำงี้ได้มันต้องฝึกตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะ เจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกใจเจอคนที่ไม่น่ารักก็ไม่ไม่ว่าอะไร ถือว่าเขามาเป็นครูสอนเราให้เรารู้จัก ดูแลใจของเรา ให้เรารักดูให้เรารู้จักรักษาใจของเรา ไม่ใช่ไปเรียกร้องเขาให้ดีกับเราอย่างโน้นให้ดีกับเราอย่างนี้ หรือหนีไปหนีไปที่อื่นที่มันจะถูกใจเรา แล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะ รู้จักรักษาใจของเราได้อย่างไร นะ เรียกร้องแต่สิ่งแวดล้อมให้เปลี่ยนแปลงไปเรียกร้องแต่ว่าให้คนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงแต่ใจเราไม่เปลี่ยนใจเราไม่พัฒนา แล้วถึงเวลาที่เราต้องเจ็บต้องป่วยนะ หนีไม่พ้นแล้วตอนนี้จะทำยังไง นะ ต้อง งั้นการที่เขาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ถูกใจเรา บ้านมีปัญหา นะวัดก็ ไม่มีความเป็นกัลยาณมิตรอ่าก็ถือว่าเขามาฝึกเรานะมาฝึกให้เราเนี่ย ดูแลจิตใจให้ดีให้รู้ว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา อะไรจะเป็นอย่างอะไรจะ เปลี่ยนอะไรมันจะ ย่ำแย่ยังไงก็ตามนะแต่ว่าใจเราเนี่ยเป็นปกติได้เป็นปกติอยู่เสมอ วิชานี้สำคัญมากนะ เพราะมันทำให้เราเป็นสุขได้ทุกที่นะ และถึงเวลาที่ ต้องเจ็บต้องป่วย เราก็ยังมีใจที่ เป็นปกติสุขได้นะ เมื่อกี้ก็เพิ่งสวดไปนะว่าสังขารทั้งหลายนะ มันไม่เที่ยง มีความแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทถึงพร้อม หรือว่าทำประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะ มองไปไกลๆแบบนี้บ้างนะ ไม่ใช่มองเพื่อให้กลัวแต่มองเพื่อให้เราจะได้ตระเตรียม เพื่อให้เรารู้ว่าโอ้ วันข้างหน้านี่มันมีการบ้านชิ้นใหญ่รออยู่นะมีมันมีบททดสอบ ที่มันเรียกร้องให้เราต้องรู้จัก พึ่งตนเองให้ได้ มันเป็นการบ้านที่เรียกร้องให้เรานะต้องรักษาใจตัวเองให้ได้ พอถึงวันนั้นเนี่ยสังขารร่างกายนี้มัน มันจะแปรเปลี่ยนไป มันจะ เต็มไปด้วยความเจ็บความปวดความทุกข์ทรมาน หนีไม่พ้นแล้ว แต่ก่อนนี่หนีพ้นนะมีอะไรไม่ถูกใจก็หนีตลอดเวลาหรือไม่ก็เรียกร้องให้เขาเปลี่ยนแปลง ให้ถูกใจเรา แต่มาวันหนึ่งเนี่ยมันจะหนีไม่พ้น ถ้าเราไม่รู้จักพึ่งตนเองไม่รู้จักรักษาใจของตัวเองเนี่ยก็จะทรมานมากมันไม่ใช่แต่มีความ เจ็บความปวดนะไม่ใช่มีทุกขเวทนาเท่านั้นนะมันจะทุกข์ทรมานด้วย มีทุกขเวทนาแต่ไม่ทุกข์ทรมานนี่ทำได้นะทุกขเวทนาเป็นเรื่องของกายทุกข์ทรมานเป็นเรื่องของใจ นะ กายมันจะมีทุกขเวทนาอย่างไรใจก็ไม่ทุกข์ทรมานนะ ไม่ต้องคิดไปไกลถึงนิพพานนะนะ บางคนก็ไม่ได้สนใจนิพพานหรือความพ้นทุกข์แต่ว่า ควรจะอย่างน้อยก็คิดไป ให้มันถึงจุดที่ว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเจ็บต้องป่วยต้องตาย มันหนีไม่พ้นละ ทำไงเราถึงจะอยู่กับมันได้ ทำไงจะอยู่กับความเจ็บความปวดได้โดยที่ใจไม่ทุกข์ ก็ต้องฝึกกับการอยู่กับ ชุมชนสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกใจเรา ไม่ถูกใจเราไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้ ผู้คนไม่เป็นกัลยาณมิตรไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้เราอยู่ได้มีความสุขด้วย นะ สิ่งแวดล้อมมีปัญหายังไง ไม่เป็นไรเราอยู่ได้ หรือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ ถ้าอยู่กับมันได้เนี่ยถึงเวลา ไอ้ความทุกข์มันติดตามเราไปนะ เพราะว่าร่างกายเจ็บป่วยนะเพราะความแก่ชราเพราะความพิกลพิการอ้าวเราก็ไม่ทุกข์นะ ใจอยู่ได้กับมัน อันนี้แหละเรียกว่าพึ่งตัวเองนะ นะยิ่งสามารถจะ ฝึกใจจนเห็นสัจธรรมความจริงนะ จนกระทั่งไม่มีความยึดติดถือมั่นได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ถึงตรงนั้นเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าไอ้ร่างกายนี้ นะ มัน ทิ่มแทงเรานะ เพราะว่า ปล่อยวางร่างกายนี้แล้วนะปล่อยวางแม้กระทั่งทุกขเวทนา ไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา ใจก็เป็นปกติผ่องใสอยู่ได้